สวัสดีครับ รับทำคลิป VDO โฆษณาหรือประกาศ จะขายหรือให้เช่าบ้านที่ดิน คอนโด หรืออสังหาริมทรัพย์อื่นทุกชนิด รวมทั้งสินค้าอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ โต๊ะตู้เตียง จักรยาน กระเป๋า รองเท้า เสื้อผ้า และสิ่งของเครื่องใช้อื่นๆ ทุกชนิด ของสะสมเครื่องประดับ ทั้งหมดนี้ เราสามารถทำคลิป VDO โฆษณาประกาศจะขายจะเช่าได้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ ทักไลน์เข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ 910456223 หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ก็ได้เลยครับ เราเสนองานคุณภาพและรวดเร็วในราคาที่ถูก ย่อมเยา เริ่มต้นคลิปละ 250 บาทเท่านั้น เพื่อนๆท่านใดสนใจทักไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ หรือเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ